สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาจจะมาแบบตึงๆหน่อยนะ เพราะว่าอืมผมเพิ่งจะไปเห็นแบบว่าคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok นะ แล้วก็อีกหลายๆคลิปที่แบบว่ามีคนทำอยู่อะนะ ว่าแบบ เรื่องเกี่ยวกับปีศาจทางนี้หรืออะไรก็ตามที่ผมเพิ่งทำไปอะนะ อืม ผมอาจจะไม่ได้บอกด้านเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบแค่บอกแบบกลางๆเทาๆอะแต่ว่าแบบวันนี้คือแบบจริงๆแล้วผมไม่อยากทำคลิปนี้เลยทุกคน เอาจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำเพราะว่าอะไร เพราะว่า ด้วยความที่ผมมาศึกษามาแบบนานมากอะยี่สิบกว่าปีแล้วทุกคน ที่ผมศึกษาศาสตร์นี้มา ไม่ว่าจะเป็นไสยเวททางด้านตะวันตกหรือว่าของทั่วโลกรวมถึงของเขมรหรือว่าของอะไรก็ตามที่ผมจะพอเข้าถึงได้หรือว่าที่ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหนังสืออ่านหรือว่าแบบว่าคุยกับผู้คนก็ตามมาผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราเราต้องการเรียนรู้เนาะต้องการใช้จริงๆ ต้องการที่จะแบบรู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการที่จะใช้ให้เป็น เพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนว่า อืม เรื่องข้อมูลผมก็แน่นอยู่ระดับหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวล่ะ แล้วก็เท่าที่เห็นน่ะคนเราชอบเอาเรื่องปีศาจมาคุยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซโลมอนหรืออะไรก็ตามที่ผมเพิ่งพูดไปเนาะที่ผมเอาเรื่องปีศาจจากหนังสือของ Key of Solomon มาแล้วก็บอกอย่างชัดเจนแล้วว่า เจ็ดสิบสอง ตนของ Key of Solomon น่ะมันเป็นแค่ เจ็ดสิบสอง องค์ที่เป็นใน <coughs> ระดับของกษัตริย์ ก็คือเป็น Demon King นั่นเอง ยังมีปีศาจอีกเยอะแยะ แต่ว่าก็ยังเห็นคนในคนไทยบ้านเราก็ยังทำกันอยู่ ผมก็เลยอยากจะตั้งคำถามกับทุกคนว่าอ่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปเกี่ยวกับแม่มดนะครับผมวันนี้ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อของแม่มดเหมือนกันนะ เรื่องเกี่ยวกับปีศาจอะไรประมาณนี้นะ ผมก็อยากจะถามทุกคนเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เอาเรื่องเขมรมาคุยบ้างอะไม่เอาเรื่องรอยสักยันเขมร บทความบทคาถาของเขมรหรือว่าแบบวงเวทของเขมรมาคุยบ้างอะทุกคน เป็นเพราะพวกเรากลัวกันใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีการเล่นของเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็หลายๆคนที่ไม่เชื่อแต่ว่าก็โดนเล่นของใส่ โดนไสยศาสตร์มนต์ดำเล่นใส่ แล้วก็ของทางเขมรหรือทางมอญก็ตาม แล้วก็กลายเป็นว่าก็ถึงชีวิตกันไป ก็ตุยกันไป ก็เสียชีวิตกันไป เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคน <coughs> ของทางต่างประเทศเขาก็ไม่ต่างกันเลยนะ เอาจริงๆแล้วอะ Demon ก็เป็นการหนึ่งในไสยเวทดำก็ว่าได้ที่จริงแล้วมันมีขาวมีดำอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะแยกจริงๆก็คืออะทางปีศาจทาง Demon ก็ถือว่าเป็นการไสยเวทดำแล้วทาง The Key of Solomon ที่เป็นหนังสือที่ท่านที่ที่กษัตริย์โซโลมอนได้เขียนออกมา มันก็มีมากกว่านั้นเยอะแยะ มันไม่ได้มีแค่แบบว่าตำราการอัญเชิญปีศาจหรือกักขังปีศาจเท่านั้น มันไม่ได้แค่รวมถึงการใช้ปีศาจเท่านั้น มันมีการใช้วงเวท มีการใช้อะไรเยอะแยะ จิปาถะที่เยอะมากมายลงรายละเอียดลึกมาก เพราะว่าท่านเป็นคนค้นคว้า ด้วยความที่ท่านเป็นกษัตริย์ ท่านมีอำนาจ ท่านมีความร่ำรวย ท่านก็เลยสามารถที่จะ ทำอะไรได้อีกหลายๆอย่าง ซึ่งบอกเลยว่าผมรู้ลงลึกมากกว่าพวกที่เอามาพูดแน่นอน แล้วผมอยากจะให้พวกเขามาพูดเยอะทุกคน พวกเขารู้แค่เบื้องตื้น ตื้นแบบตื้นมากๆเลยที่เขาหาทางอินเทอร์เน็ตกันน่ะ สิ่งที่ผมรู้มา ผมสามารถอัญเชิญปีศาจได้ ผมกล้าพูดได้เลยตรงเนี้ย แต่ว่าทำไมเรา มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องมาอวดหรือมาทำกันไหม สิ่งที่พวกคุณทำอ่ะ ถ้าเกิดมีคนเอาไปทำตามอ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ปะ มันไม่ปลอดภัย ทุกคน มัน มัน มันไม่ปลอดภัยเลย เออ มันก็เหมือนอารมณ์แบบว่า เล่นไสยเวทเขมรโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว แล้วตัวเองก็ไป ลองของใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากอยากจะลองภูมิตัวเอง อยากจะลองวิชาตัวเองตัวเอง เข้าใจไหมทุกคน คือ มันไม่ใช่เรื่องของเล่นๆน่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนน่ะ คือเข้าใจแหละมันเป็นเรื่องแบบลึกลับซ่อนเร้นน่ะ น่า น่าสนุกการที่จะเอามาเล่าแล้วคนก็สนใจกันเยอะใช่ไหม แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยได้เอามาเล่าลงลึกเยอะเพราะอะไรทุกคน เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่อันตรายจริงๆ เหมือนว่าทำไมคนไทยถึงไม่เอาเรื่องของเขมรหรือเรื่องมอญหรือการเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำของทางแบบทางบ้านเรามา มาพูดกันให้มันชัดเจนไปเลยล่ะ มันก็ไม่ต่างกันทุกคน มันน่า มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว มันเป็นเรื่อง ลึกลับที่แบบ อ่าใช่วิทยาศาสตร์อาจจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็จริง แต่ทุกคน มันก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งไหมอ่ะ ใช่ไหม มันก็มีหลายคนที่เข้าไปยุ่งแล้วก็แบบ บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตไป คนที่ผมรู้จักหลายคนที่แบบ เขาก่อนที่จะมาเจอกับผม ก่อนที่เขาจะมารับคำแนะนำจากผมอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็ ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็แทบจะเอาชีวิตกันไม่รอดกันเลยบางคนน่ะ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันง่ายๆอ่ะ ทุกคน เออ แล้วพูดด้วยคนที่มันไม่เชื่อ เออ แค่มีแฟนเป็นฝรั่งแล้ว แค่มาพูดด้วยความไม่เชื่อ แค่นี้คือมันคืออะไรกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องอะทุกคนเอาจริงๆ ผมว่ามีเพื่อนสนิทอยู่อีกหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า แอฟริกาใต้ที่เป็นจุดกำเนิดของฮูดูด้วยซ้ำ เออ หรือว่าจะในนิวออร์ลีนส์ที่เป็นแบบว่าเป็น French Quarter ที่มีแบบว่าแม่มดเยอะๆ ที่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะทุกคน เพราะผมก็ได้ไปมาแล้ว หมายถึงว่าได้ไปเห็นกับตามาแล้วว่าได้ไปสัมผัสพลังงานมาแล้วที่นั่นเขาเป็นยังไงกัน รวมถึง จะมีเพื่อนที่อยู่ที่แบบ ทางยุโรปที่แบบ เออ ผมก็จำชื่อประเทศไม่ได้เนาะ นั่นแหละ อ่ะ สแกนดิเนเวียนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเยอะแยะ เออ แต่ว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องมาพูดทุกคน อันนี้ผมมาพูดให้ฟังเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอยากจะเปรียบเทียบ ผมอยากจะแบบให้ทุกคนรู้ว่าแบบทุกคน ที่ผม บอกทุกคนแค่ระดับหนึ่งระดับตื้นๆถึงกลางๆอ่ะ มันมีเหตุผล มันอันตราย ผมอยากให้ทุกคนเอาไปทดลองหรือว่าเอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วแบบไม่มีคน guideline ทุกคนเข้าใจไปแล้วก็มาเจออะไรก็เอาไปลองเจออะไรก็ลองเอาไปทดลองดูแล้วแบบมันกลายเป็นผลร้ายต่อตัวเองและคนรอบข้าง แล้วก็กระจายไป ทั่วไปหมดเลยทุกคน อืม อย่างที่ผมบอกว่า action กับ reaction นะ รวมถึงกฎของ gravity ด้วยอ่ะทุกคน มันกระจายไปหมด ใช่ไหม อ่า อย่างที่เมื่อก่อนนะเราไม่รู้หรอกว่าสาเหตุของทีวีจอเหลืองอะทำไมมันถึงแบบเป็นซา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  แต่ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือการเกิดและการดับของกาแล็กซี่อันไกลโพ้นแล้วมันส่งกระกระแสพลังงานมาถึงโลกของเราถึงกาแล็กซี่ของเราถึงจักรวาลของเรามันถึงเป็นอย่างนั้น อืม นี่ขนาดสิ่งที่เกิดอยู่ไกลแบบเป็นแสนพันล้านปีแสงทุกคน เพราะนั้นอ่ะผมอยากให้ทุกคนตั้งสติดีๆ แล้วก็อยากจะเตือนไปถึง TikToker ทุกคนด้วยว่า ถ้าคุณไม่รู้จริงอย่าเอามาทำอย่าเอามาพูด มันอันตราย แล้วคนที่เขาเอาไปทำเอาไปลองอ่ะ มันก็จะเป็นกลายเป็นมือเปื้อนเลือดของมือคุณเอง ถ้าเกิดเขาเอาไปทำอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอันตรายกับเขาขึ้นนะใช่ไหมทุกคน ต่อให้ TikToker คนนั้นเขาจะเตือนแล้วก็เหอะ แต่ว่าอันตรายมันก็คือตกอยู่ที่มือของคนที่เอามาแนะนำอยู่ดีแหละ แล้วไงก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะ เจอกันนะ มีอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกคน อืม ช่วยช่วยแชร์ไปให้ได้ TikToker ทุกคนได้ชมด้วยนะ บ๊ายบายครับ